สวัสดีครับ สวัสดี Fc ทุกท่านครับ วันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆครับ ก็จะมารีวิวรถไถ คันนี้คือ L สองร้อย นะครับ เป็นรถไถ kubota รุ่นก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับผม <coughs> พอดีแอดก็เพิ่งหายจากโรคยอดฮิตนะครับ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ ผมผ่านมา สิบสอง วันแล้วครับผม ตอนนี้ก็ปลอดเชื้อแล้วครับ ก็จะมารีวิวรถไถครับ สำหรับรถไถรุ่นนี้คือ L สองร้อย นะครับ แอดก็ <coughs> เก็บงานหลายอย่างอยู่นะครับ พวกท่อพวกกรองอากาศนะครับ ก็เอาไปเชื่อมใหม่ครับ ตัว รถนะครับ เป็นลูกสูบแบบลูกสูบตั้งนะครับ เป็นลูกสูบคล้ายๆเครื่องเครื่องสูบน้ำสมัยโบราณนะครับ เป็น คล้ายๆกับลูกสูบลิกเตอร์นะครับ จุดเด่นของเขาคือตัวกระบอกสูบจะหนามากๆนะครับ เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ก็เป็นรถที่ผลิต เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับ ก็ราวๆห้าสิบปีที่แล้วนะครับ นี่ก็สภาพถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ <coughs> แอดก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ครับ เดิมทีมันไม่มีไม่มีแบตมาครับ สภาพยางหน้าเนี่ยให้ดูหน้าซ้าย ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยางหลัง ยางหลังใช้กระทะขอบยี่สิบสี่ครับ เหลือเยอะมาก สวยครับ ยังสวยอยู่เลยครับ ดอกยางยังเหลือเยอะนะครับ ดอกยางเหลือเยอะ ตัวท้ายแห้งๆเกลี้ยงๆเลยครับผม ท่อนเกียร์ของรถไถรุ่นนี้ครับ เป็นท่อนเกียร์ จะ ห้องคลัตช์กับห้องเกียร์จะแยกกันครับ น้ำมันน้ำมันหล่อลื่นหรือว่า น้ำมันไฮดรอลิกครับ มันจะมีเฉพาะท่อนเกียร์ท้ายนะครับ แล้วก็มีหล่อเลี้ยงเกียร์อยู่หน่อยหนึ่ง ส่วนห้องคลัตช์ไม่มีเลยครับ ห้องห้องด้านหน้าจะไม่มีนะน้ำมันเกียร์ครับ ก็แปลกเหมือนกันครับ รถไถรุ่นนี้ แต่ไม่แน่จริงก็คงอยู่ไม่ได้ถึงห้าสิบปีครับ อ่ายางยางหลัง ต้องบอกว่ายางสี่เส้นนี่สวยนะครับผม ในสภาพนี้ถือว่าสวย <coughs> ตัวไฟ ยัง อยู่ครบนะครับ เพจนะครับ L สองร้อย ครับ อ่า L สองร้อย ก็ถ้าเราอ่านดูก็คือขนาด ยี่สิบ แรงม้านะครับ ให้กำลัง อ่า หนึ่งพัน ให้ ให้กำลังสูงสุดที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ เป็น สอง เครื่องยนต์ สอง สูบนะครับ เอ่อ พี ที โอ มี สอง รอบ เอ้ย สอง เกียร์นะ เกียร์ หกห้าศูนย์ กับ เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเจ็ดสิบ ซีซี ครับ โอเค เดี๋ยวแอดจะมาสตาร์ทให้ฟังเลยแล้วกันครับผม ก็จับให้ดูว่าท่อมันไม่ได้ร้อนนะครับ อ่ะ จับให้ดูเลย คือรถเพิ่ง เพิ่งขับมาจากตรงนั้นนะฮะ เพิ่งขับมาจากท่อไม่ได้ร้อน โทรศัพท์ก็ไม่สูงครับ อ่ะ จับให้ดูครับ จับคอท่อครับ ท่อไม่ร้อนนะครับ จับ เหมือนเช็ครถพวกวิบากมั้งครับ เขาจับคอท่อให้ดูว่ารถไหม โอเคครับ ก็มาฟังเสียงกันเลย เครื่องยนต์ดีมากครับ รถคันนี้แทบไม่ต้องเผา ไม่ต้องเผาหัวนะครับ เดี๋ยวแอดสตาร์ทให้ดู แอดทำสีให้ใหม่ ใช้สีของโรง เอ้ย สีของเขาเองนะครับ สีส้มจากโรงงาน อันนี้ไม่ต้องเผาหัวครับ ติดเลย เครื่องดีมากครับ ระบบไฮดรอลิกใช้ได้นะครับ เดี๋ยวแอดลอง เดี๋ยวเอาลง ไว้แอด แอดจะยกหางให้ดูนะครับ ไฮดรอลิกไวครับ ต่อมาก็มาดู พี ที โอ ครับ เบาหน่อย เสียงดังเกิน พี ที โอ อยู่ตรงนี้นะฮะ แอดจะกดลง ตัดหญ้าได้ สูบน้ำได้ครับ เดี๋ยวกดวิดีโอก่อน โอเค ปิดวิดีโอเรียบร้อยครับ ก็รถคันนี้ครับผม พร้อมทำงานเลย ครับ ใครจะเอาไปสูบนงสูบน้ำ เอาไปขับในไร่ในสวนได้หมดฮะ เดี๋ยวแอดขับให้ชมครับ <coughs> เครื่องแรง ขับได้นะครับ สนุกดีครับ เรียบร้อยครับผม จบการรีวิว รถไถเท่ๆครับ ห้าสิบปีที่แล้ว ครับก็สภาพก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับผม สตาร์ทง่าย ลองสตาร์ทให้ฟังอีกสักรอบก็ได้ รถมัน ติดเลยอ่ะ รถพร้อมนะครับ อ่ะ สตาร์ทให้ดูอีกรอบ ก็ ยางดีสี่เส้น ราคาอยู่เปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สองหมื่นห้าพัน บาท ราคา แบบ มิตรภาพเอื้ออาทรมาก สำหรับใครที่อยากได้ไป ลากน้ำลาก อะไรก็แล้วแต่ครับ ลากทำทรงทำสวนเล็กๆน้อยๆครับ ไถเอง อ่า เอาไปใช้ตัดยงตัดหญ้านะครับ ได้หมดครับ เพราะ พี ที โอ มันทำงานได้นะครับ พี ที โอ ทำงานได้แล้วก็ ตัว แขนยกไฮดรอลิกครับ ใช้งานปกติ <coughs> ก็ อาจจะสภาพอาจจะดูดูเก่าหน่อยนะ เพราะว่ารถมันห้าสิบปีแล้วครับ แต่เครื่องยนต์เนี่ยยอมรับแล้วว่าสุดยอดครับ เครื่องยนต์ดีมาก โอเคครับผมสำหรับ Fc ท่านใดที่ติดตามอยู่ครับ ได้ราคารถคันนี้แล้วนะครับผม เปลี่ยนเบาะให้ใหม่ เก็บงานท่อ เก็บ ชุดกรองอากาศด้านบนนะครับ แล้วก็พวกสปริงก้านเบรกอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก้านเบรกนี่ข้างล่าง พร้อมครับ เอาไปใช้งานได้เลย สองหมื่นห้าพัน บาทครับ เนื่องจากรถคันนี้มันตัวมันใหญ่นะครับ หนักประมาณตันกว่า ส่งคงต้องเป็นรถ รถบรรทุกใหญ่นะครับ ส่งให้ ถ้าเกิดไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร อาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แอดมาสั้นๆนะครับวันนี้ครับ สำหรับ Fc ท่านใดสนใจก็ทักมาหรือว่าโทรมาก็ได้ครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ ขอบคุณครับ